สวัสดีค่ะทุกคน namoreads นะคะ วันนี้เราจะมาทำ reading vlog กันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วค่ะ เออในครั้งนี้เราก็จะอ่านหนังสือเรื่องนี้เลย เราขอบอกชื่อหนังสือก่อนเลย คือ Expiration Dates เขียนโดย Rebecca Serle เนาะ ซึ่งเรื่องนี้นักเขียนคนนี้เราเคยอ่านงานเขียนของเขาสองเรื่องค่ะ เดี๋ยวเอาเออมาดูพร้อมกันไป เรื่องที่เราเคยอ่านของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง เรื่องด้วยกัน ก็คือเราอ่านเรื่อง In Five Years กับ One Italian Summer ไปค่ะ ซึ่งชอบทั้งสองเล่มเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอรีวิวคร่าวๆของหนังสือ สอง เรื่องที่เราเคยอ่านของเขามาก่อนเนาะ In Five Years เนี่ย ตอนนั้นอะเราให้ ห้า ดาวไป เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่านางเอกเนี่ยเขาหลับไปแล้วก็ไปรู้สึกตัวอีกทีนึงตอนตัวเองอะอยู่อีก ห้า ปีข้างหน้า พอตัวเองอยู่อีก ห้า ปีข้างหน้าเหมือนตัวเองก็ได้เห็นเหตุการณ์นู่นนี่นู่นนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลังจากนั้นอะ พอตื่นมา กลับมาอยู่ในปัจจุบันก็คือถอยกลับมาอีก ห้า ปีเนาะพอถอยกลับมาอีก ห้า ปีอะคือเขาก็คิดว่ามันมีเหตุการณ์ที่เขาเห็นในในเหมือนอารมณ์ตอนฝันนั่นแหละ มันเป็นเหตุการณ์ในอนาคต คราวนี้เขาก็จะเอาเหตุการณ์นั้นอะมา dictate ก็คือมาเออเขาเรียกว่ามากำหนดชีวิตของเขาในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันให้ข้อคิดดีมาก เรื่องนี้เราจำได้ว่าตอนนั้นเราอ่านช่วงตอนเราไปทำงาน ตอนนั้นเราอยู่ที่ไทยเนาะ อ่านบนรถค่ะจำได้รถสาธารณะเนี่ยแหละ แล้วก็ร้องไห้ทุกคน <laughs> เรื่องนี้คือตอนนั้นน่ะร้องไห้เลยแบบ ชอบมากอะเราให้ไปห้าดาวค่ะ เรื่องนี้ค่ะ ก็อีกเล่มหนึ่งค่ะ เล่มที่สองที่เราอ่านของเขาอะคือ One Italian Summer เอ่อคอนเซปต์ก็คือยังมีการ time travel อยู่เนาะ คือมันก็ไม่ได้ time travel อะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันมีความ magical realism แล้วก็แบบมีความ fantasy เล็กๆ เนาะ มีการ skip ผ่าน time ผ่านเวลา คือไม่ได้อยู่ในแค่จุดเวลา เวลาหนึ่งคือจุดเวลาปัจจุบันนี้ One Italian Summer เนี่ย ตัวนางเอกอะเขาเออเสียใจกับการสูญเสียของแม่เขามาก คือเขาสนิทกับแม่ของเขามาก แต่เขาแต่งงานแล้วนะ แล้วเขาก็ cope ไม่ได้กับการสูญเสียแม่เขาไป เออสามีเขาก็ยังเข้าหน้าไม่ติดอะไรเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเขาจะไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งก็คืออิตาในอิตาลีนั่นแหละ โดยที่ว่าเขาขอไปคนเดียวเลย เพราะว่าเป็นทริปที่เขาอะ plan ว่าเขาจะไปเที่ยวกับแม่ คราวนี้เขาก็ไปคนเดียวแล้วก็เจอเหตุการณ์อะไรที่มีการ time travel ขึ้นมาค่ะ ก็คือชอบมากเลยทุกคนมันมีความ magical realism อย่างที่บอกไปเนาะคล้ายๆเรื่อง In Five Years เรื่องนี้จริงๆมันคล้ายๆทั้งสองเล่มเลย In Five Years กับ One Italian Summer เนี่ยคล้ายๆ Seven Years Slip เรื่องนั้นคล้ายๆกันมากเลยค่ะ เอ่อแล้วชื่อเรื่องก็คล้ายๆกันอีกมีคำว่า years เหมือนกันเนาะ สำหรับ One Italian Summer เราก็ให้ไปที่สี่ดาวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ reading vlog ของเรากันเลยดีกว่าค่ะ คือเปิดเรื่องมานะ เขาก็ประมาณว่า เออเรื่องย่อคือเวลานางเอกจะมีแฟนเนี่ย มันจะมีกระดาษชิ้นเล็กๆ มาให้นางเอกเห็นเหมือนส่งมาให้นางเอกอะไรประมาณเนี้ย แบบบางครั้งก็สอดมาตามประตูอะไรเงี้ย แล้วก็แบบบอกว่าเออบอกชื่อแฟนแล้วก็บอกจำนวนปีวันเดือนสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย ว่านางเอกอ่ะจะอยู่กับคนนี้ได้นานเท่าไหร่ แล้วคราวนี้มันเปิดเรื่องมาคือมันจะมีคนนึงที่ชื่อว่าเจค คราวนี้มันแตกต่างจากครั้งก่อนๆเนาะ เพราะว่าครั้งก่อนๆก็จะมีเวลากำกับอยู่ แต่คราวนี้ไม่มีเวลากำกับอยู่ทุกคน ก็เลยนางเอกก็ตื่นเต้นมาก ตอนนี้เราอ่านถึงเอ่อประมาณ chapter ที่ หก แล้วเขาก็เล่ามีเล่าเอ่อย้อนกลับไปคนนึง เป็นแฟนเก่านางเอกชื่อฮิวโก้ ตอนนั้นก็มีเขียนเอ่อเขียนเวลาไว้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ฮิวโก้ก็คือมาเป็นเพื่อนนางเอก แล้วก็เป็นคนเดียวที่รู้ถึงความลับนี้ว่ามีกระดาษส่งมาหานางเอกอะไรประมาณเนี้ยนางเอกก็เล่าให้ฟังว่าแต่ครั้งนี้มัน different นะ เพราะว่ามันมีชื่อเจคแต่ว่าไม่มีเวลากำกับไว้ฮิวโก้ก็คือแบบประหลาดใจมาก แต่คราวนี้เรามี theory ค่ะ ทุกคนคือเราอะแอบคิดในใจว่าฮิวโก้เนี่ยแหละจะต้องเป็นพระเอกตัวจริงเพราะมันมีเคมีอะไรบางอย่างไม่รู้ระหว่างสองคนนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราอ่านต่อเดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อ ทุกคนคือเราก็ก่อนหน้านี้เราก็เล่าไปนะว่าแบบเหมือนเปิดเรื่องมา เอ่อก็มีกระดาษอันนึงที่เขียนชื่อฮิวโก้แล้วก็ไม่ได้เขียนจำนวนวันที่แบบจะคบกันกับนางเอกไว้เนาะคราวนี้ก็ อ่านางเอกก็คือแบบพอเจอฮิวโก้นี่แบบอ่าอันนี้คือแบบ forever love ของฉันรักแท้ของฉันวันนี้ฉันแต่งงานด้วยอยู่ด้วยไปตลอดชีวิตแน่นอน อ่า แต่ว่าอย่างที่เรามี theory ของเราเนาะเราอะมั่นใจมากแบบแต่ประมาณตอนแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนเนี้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เราอ่านถึงประมาณน่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องแล้วค่ะ ตอนเนี้ยคือเหมือนว่าเอ่อตัวอีกคนนึงเจคน่ะ เป็นแฟนเก่านางเอก แล้วก็เป็นคนเดียวที่รู้เรื่องไอ้กระดาษ มีการกระดาษโผล่มาแบบว่ามีการบอกชื่อแล้วก็บอกจำนวนวันระยะเวลาที่จะคบกันเนาะคราวเนี้ยเจคเป็นคนเดียวที่รู้เพราะนางเอกบอก อันนี้ก็คืองงเหมือนกันว่าทำไมนางเอกบอก ยังไม่ถึงตอนนั้นว่าทำไมถึงบอกนะ แต่ว่ามีการแบบว่าบอก รู้บอก อ่า แล้วก็ตอนนี้เป็นตอนที่ทั้งคู่เจอกันแหละ เราก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไงอะคนที่เป็นตัวจริงของนางเอกอะก็คือเจคไม่ใช่ฮิวโก้ เพราะว่าเจคอะมีความหึงนางเอกอยู่ด้วยทุกคน คือนางเอกก็แบบ พอตอนแรกที่บอกว่ามีกระดาษโผล่มาแล้วแบบมีแค่ชื่อฮิวโก้เนาะนักเขียนเขายังไม่ได้เปิดเผยอะไร แต่ว่าไปมาเรื่อยๆเนี่ย คือรู้สึกว่าตัวเอ่อเจคอะเขาหึงนางเอกเขาจะแบบบอกว่าแน่ใจหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถามว่าแบบ เออฉันก็เหมือนพูดไกลๆอะว่าแบบฉันยังรู้สึกดีกับเธออยู่อะไรอย่างนี้ ก็คือแบบตอนนี้เรื่องเริ่มดำเนินแบบสนุกแล้วทุกคน ตอนแรกมันอืดๆมากก็ฝืนๆอ่านไปหน่อยนึง แต่ตอนนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว คือกำลังติดเลยทุกคน วันนี้อ่านไปเยอะมากค่ะ
มาทุกคนมาเล่ากันต่อค่ะ เหมือนเราจะมีการสับสนไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เราอธิบายไปหรือยังนะ ก็คือเจคอะสรุปก็คือเจคคือเป็นคนที่มีชื่ออยู่ในแผ่นกระดาษที่ไม่ได้เขียนจำนวน exact date ไว้ exact period ไว้ว่าจะอยู่กับ Def Def Daphne ชื่อนางเอกอะอยู่กับนางเอกอะนานแค่ไหนเนาะส่วนฮิวโก้ก็คือเป็นเพื่อนเป็นแฟนเก่าที่กลายมาเป็น best friend คราวนี้ สรุปก็คือตอนนี้เราอ่านถึง เราอ่านจบแล้วแหละ เราจะอธิบายก่อน สรุปคือเอ่อคนที่เขียนชื่อเจคอะคือฮิวโก้คือแฟนเก่าที่แบบยังแอบชอบนางเอกที่เราว่ายังแอบชอบนางเอกอยู่นั่นแหละ คือเป็นคนเขียน เพราะว่าเขาว่าเห็นว่า เออจริง ๆ แล้วมันเขียนแบบสมมติว่าเขียนไว้เอ่อสองสัปดาห์ แต่ว่าเขาอะรักนางเอกมาก เขาแบบดีกับนางเอกมาก เขาแบบอยากเห็นนางเอกแบบมีความรักที่แท้จริงโดยไม่ต้องไปดูกับกระดาษ เพราะเขารู้ความลับของนางเอกใช่ไหมเขานางเอกอะเล่าให้ฟัง คราวนี้เขาก็ตัดสินใจว่าเขาเห็นกระดาษนั้น แล้วเขาเขียนแบบประมาณว่าเจคสอง week แล้วเขาก็เลยแบบโอเค เดี๋ยวฉันเขียนใหม่เองเขาก็เลยเขียนใหม่เป็นว่าเจคแล้วก็ไม่เขียน no expiration date ไป คราวนี้นางเอกรู้แล้วนางเอกก็แบบอ้าวแล้วยังไงอ่ะ อันนี้คือระยะเวลาสอง week ที่ตามที่กระดาษมันเขียนมาตั้งแต่ตอนแรกที่ก่อนที่เออจะมีการแบบเปลี่ยนกระดาษใหม่เนาะ มันสั้นกว่าเจ้าตัวคนที่เขียนเองด้วยซ้ำแล้วก็เหตุผลที่เอ่ออันนี้เราจำเป๊ะๆไม่ได้นะ เหตุผลที่นางเอกอะเล่าให้ฮิวโก้ฟังเนาะเรื่องการมีกระดาษให้นางเอกเหมือนมันมีเหตุการณ์ประมาณว่าตัวนางเอกอะต้องเข้ารับการแบบเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โกหกฮิวโก้แล้วฮิวโก้ก็คือแบบพอไปรู้ความจริงอะไรเงี้ยแล้วนางเอกก็บอกเลิก แล้วฮิวโก้แบบว่าทำไมต้องบอกเลิกอะไรเงี้ยเรายังรักกันอยู่ไม่ใช่หรอเขาบอกว่าใช่แต่ว่ามันแบบมันมีการเอ่อกระดาษอย่างเงี้ยมานะอะไรเงี้ยบอกว่าและอันเนี้ยคือแบบเป็นจุดสิ้นสุดของเขาแล้วว่าแบบสมมติคบกันห้า week อะไรอย่างเงี้ยห้า week อันเนี้ยตอนที่ไปเจอแล้วที่วันที่บอกเลิกอ่ะก็คือมันห้า week พอดีแล้วแบบเฮ้ยยังไงฉันก็ต้องบอกเลิกเพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางเกินห้า week ตามที่กระดาษเขาบอกไว้ อ่ะข้ามไปที่ตอนจบเลยทุกคน ตอนจบก็คือประมาณว่าอ่าตัวนางเอกเนาะกับตัวเจคคนที่ no expiration dates อันนั้นก็คือเลิกกัน เสร็จแล้วตัวเอ่อนางเอกก็ไปใช้ชีวิตของนาง นางก็ไม่ได้จะไปกลับไปคบกับเพื่อนเก่าที่กลายมาเป็น best friend นะ ไม่ได้คบกับฮิวโก้ค่ะ คราวนี้มันมีการกลับมานัดเจอกันอีกครั้งระหว่างตัวนางเอกกับตัวฮิวโก้ แล้วเออมันมีกระดาษมาอีกแล้วทุกคน มันมีกระดาษหล่น แล้วก็มีแบบว่าเหมือนแบบผู้หญิงคนนึงเดินเดินตามหลังนางเอกอยู่ แล้วก็หยิบมาแบบเฮ้ยแบบกระดาษคนตกอะไรเงี้ย แล้วก็ยื่นให้นางเอก ซึ่งตอนที่เจอกระดาษที่มีผู้หญิงยื่นกระดาษให้อ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ว่านางเอกนัดเจอกับฮิวโก้ที่ร้านกาแฟกำลังจะไปกินกาแฟด้วยกัน หลังจากไม่ได้เจอกันมานานแบบห้าหกเดือนอะไรประมาณนี้นานมาก นางเอกรับกระดาษจากผู้หญิงคนนั้นมา แล้วก็ตัดสินใจว่าโอเคฉันไม่จะไม่เปิดกระดาษนั้น แล้วก็เหมือนจะไม่แบบว่าไปยึดติดกับตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยโอเค มันก็ตัดจบอย่างนั้นเลย เราแบบปกติเราจะไม่ชอบการตัดจบแบบนั้นนะ แต่ว่าทีนี้คือมันมีการจบแบบปลายเปิดมาก เหมือนทำให้เราอะแบบเหมือนคิดต่อเองว่ายังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าก็รู้สึกดีที่นางเอกอะไม่ได้ยึดติดกับกระดาษตรงนั้น เพราะว่าการยึดติดกับเอ่อตัว expiration dates ตรงนั้นน่ะ คือมันก็ มัน dictate ตัวชีวิตของนางเอก love life ของนางเอกอะมาตลอดชีวิตของนางเอกเลยทุกคนจากที่เราอ่านจบมาแล้วนะ เราคิดว่าเราน่าจะให้เรื่องนี้ไปประมาณ เราคิดว่าเราน่าจะให้ ห้า ดาวเลยทุกคนค่อนข้างประทับใจตอนจบมากค่ะ เหมือนเขาเอ่อนักเขียนคนนี้ Rebecca Serle เนี่ยเขาอะ เขียนแนวแนวเดียวกันกับเล่มก่อนๆของเขาที่เราอ่านเนาะก็มีเอ่อ In Five Years กับ One Italian Summer ตอนนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้แบบอธิบายชัดเจน คล้ายๆกับ Seven Year Slip เลย Seven Year Slip ของ Ashley Poston เนาะ ที่เราบอกไปตอนต้นคลิป เขาก็ไม่ได้อธิบายชัดเจนว่าแบบ เฮ้ย เออทำไมมันถึงอย่างนั้น มีทำไมถึงมีความแฟนตาซี ทำไมนางเอกถึงได้รับกระดาษอะไรเงี้ยเขาไม่ได้อธิบายเลยเลย เขาไม่ได้ใช้ตรงนั้นเป็นตัวประเด็นนะทุกคน เขาใช้เป็นประเด็นว่า โอเคนางเอกมีความยึดติด หลังจากนั้นนางเอกก็ไม่มีความยึดติด แล้วก็แบบพยายามแบบใช้ชีวิต joy ๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าตัวเวลาที่เขียนลงในกระดาษนั้นอะมันไม่ได้สื่อ มันไม่ได้มีผลอะไรต่อชีวิตความรักนางเอกเลย แล้วก็ปริศนาก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปค่ะ โดยรวมก็น่าจะประมาณเท่านี้ค่ะ เราก็ให้ไปที่ ห้า ดาวเนาะ หรือว่าอาจจะ ห้า ดาวเต็มก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ค่ะสำหรับ reading vlog นี้สำหรับหนังสือ uh, Expiration Dates ก็น่าจะประมาณเท่านี้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกสดๆเลยที่เรามีต่อหนังสือเล่มนี้เนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเอ่อ react แล้วก็การอธิบายความรู้สึกของเราเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ